สวัสดีค่ะ ฝรั่งค่ะ เริ่มแตกยอดแล้ว ต่อไปก็จะมีดอกแล้วก็มีผล แต่ต้นนี้ก็มีผลอยู่นะคะ แต่ว่าผลพอดีเราไม่เห็น ให้ดู อันนี้ค่ะ ไม่ได้สังเกต สังเกตอีกทีนึงก็ อ้าว น้องมีผล <laughs> ก็ปล่อยไว้ ปล่อยไว้เล่นๆ อันนี้น่าจะสุกแล้วแหละ แต่ว่ามันคงไม่อร่อย ให้นกกิน นกในสวนเยอะอยู่ วันเมื่อวานฝนตกค่ะ ที่นี่ก็จะชุ่มชื้นเป็นพิเศษ อันนี้มีต้นที่แบบมีลูกอยู่ พามาชมฝรั่งกิมจู อันนี้ค่ะ ต้นนี้ที่เราห่อ ลูกโตอยู่นะ จริงๆลูกโตมากกว่านี้ก็เคยมีค่ะ ลูกประมาณสักอะไรอ่ะ ลูกลูกสองลูกอ่ะ มันมันโลกว่าค่ะ สามลูกสองโลอ่ะ พูดไปถูก เนี่ยค่ะ อันนี้ก็เป็นลูกขนาดกลางๆ ไม่ได้ไม่ได้โตมาก ที่พูดเมื่อกี้ต้นเมื่อกี้อะค่ะ จะเป็นแบบนี้ เวลายอดอ่อนออกมา แล้วพอใบโตสักหน่อย เขาก็จะมีมีดอกค่ะ มีดอกแล้วก็พอดอก อ้อ มีมีครบเลยต้นนี้ อันนี้ค่ะ ดอกบานเสร็จแล้ว เดี๋ยวก็รอติดผล ผลประมาณสักหัวแม่โป้งอะค่ะ หัวแม่โป้งเราก็จะมาห่อ ห่อ ห่อแบบนี้ค่ะ อันนี้ก็เหมือนจะมี มีดอกอีกหรือเปล่า อ๋อ ดอกอยู่ทางนี้ค่ะ ดอกอยู่ทางนี้ เนี่ยค่ะ แต่ว่าเราจะไว้ทุกทุกกิ่งไม่ได้นะคะ เราจะไว้ได้แค่แบบกิ่งละลูกหรือสองลูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ต้นให้ผลผลิตเยอะ ช่วงที่แบบเขางดงามมากๆอ่ะ เยอะมาก กินไม่ทันเลย เอาไปฝากเพื่อนๆ หรือว่าอะไรอะ ฝากคนรู้จักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อร่อยนะคะ กิมจู ฝรั่งกิมจู ขาวๆ จริงๆ ถ้าห่อด้วยกระดาษเขาจะขาวมากกว่านี้ <coughs> แต่อันนี้ห่อแบบด้วยถุงพลาสติกขุ่นอย่างเดียว ก็ถือว่าใช้ได้แล้ว เพราะเราไม่ได้ทำเพื่อการค้า แต่ถ้าถ้าเราห่อเพื่อขาย เราก็จะเป็นกระดาษข้างใน แล้วก็พลาสติกข้างนอกหรืออะไรอย่างเงี้ย หรือไม่ก็ห่อกระดาษเฉยๆ ตามสวนฝรั่งที่เราเคยไปเยี่ยมชมมานะคะ ช่วงนี้ทิ้งใบหมดเลย โอเค ฝรั่ง ไว้อะไรนะ พอบานแล้วก็มีดอกจะมาถ่ายให้เพื่อนๆดูอีกนะคะ โปรดติดตามฝรั่งสวนเรา จบกันที่น้องลูกโตๆอ้วนๆอวบๆกินได้แล้วเนี่ย สวัสดีค่ะ